เรามาเฉลยอุปมาอุปไมยข้อนี้กันนะครับ ข้อนี้มาจาก ข้อสอบกพนะครับ ในระดับปวช ปวส และอนุปริญญานะครับ ตัวนี้เรามาดูว่ามันจะ เฉลยเป็นข้อไหนนะอ่ะคำหน้าจะเป็นคำว่าประมาท อ่ะประมาทคำหลังเป็นคำว่าระวัง ส่วนตัวนี้นะครับระลึกคำนี้จะหมายถึงคำไหนระหว่างจำเหตุการณ์ลืมหรือว่าคำหนึ่งนะครับ เมื่อเรามาพิจารณาตัวต้นนะครับคำต้นสองคำนี้คำหน้าคือประมาทคำหลังคือระวัง เราจะสังเกตได้ว่าประมาทกับระวังมันเป็นคำตรงข้ามกัน เป็นคำตรงข้ามกัน ดังนั้นคำหลังมันก็จะต้องเป็นคำตรงข้ามกันด้วยนะครับ ตรงข้ามกันด้วยอ่ะเรามาดูว่า คำว่าระลึกคำตรงข้ามกับคำว่าระลึกนะคือคำไหนระหว่างจำ ระลึก หมายถึงอะไรครับระลึกหมายถึงระลึกถึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือดึงขึ้นมาเพื่อที่จะให้คำนึงถึงเนาะ เนื้อหา ความหมายมันก็จะใกล้เคียงกับคำว่าจำนะครับ ใกล้เคียงกับคำว่าจำแต่ว่าถ้าถามว่ามันตรงกันข้ามไหมมันไม่ได้ตรงกันข้ามแน่นอนตอนนี้ไม่ใช่นะครับ อันที่สองก็คือคำว่าเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์มันตรงข้ามข้ามกับคำว่าระลึกไหม ไม่ได้ตรงข้ามกับคำว่าระลึกนะครับนะบางคนอาจจะตอบข้อนี้เนื่องจากว่าอาจจะคิดว่าระลึกถึงเหตุการณ์ต่างๆ อันนี้ไม่ใช่ เพราะว่าโจทย์ข้างหน้าตรงนี้นะครับ โจทย์ข้างหน้าตรงนี้มันหมายถึงคำตรงข้ามกันนะครับอ่ะข้อสองไม่ใช่ มาข้อสามคำว่าลืม ลืมเนี่ยคือคือจำไม่ได้ว่างั้นเถอะอ่ะ คำว่าจำไม่ได้ สิ่งที่ผ่านมาเราไม่สามารถที่จะจำได้ทั้งหมดนะครับ คือคำว่าลืม ซึ่งถ้าถามว่ามันตรงข้ามกับคำว่าระลึกไหมระลึกก็คือว่า เราระลึกถึงสิ่งที่ผ่านมานะครับ คือถามว่ามันตรงกันข้ามกับคำว่าระลึกไหม ตัวเนี้ยโอเคนะ เพราะอย่างว่าตัวเนี้ยโอเคนะครับ ส่วนคำว่าคำนึง คำนึงเนี่ยถามว่ามันตรงข้ามกับคำว่าระลึกไหมนะครับ มันไม่น่าจะตรง มันไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะฉะนั้นคำที่ ตรงข้ามกับคำว่าระลึกก็คือเป็นคำที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือคำว่าลืมนะครับ ข้อนี้เฉลยข้อสามนะครับ ก็คือลืมนะครับ
ก่อนจากกันไปนะครับพ่อใหญ่ฝาก YouTube แล้วก็ Facebook นะครับของพ่อใหญ่วาพาสอบด้วยนะครับอ่าในเพจหรือว่าใน Facebook ของพ่อใหญ่วาตรงนี้นะครับ ก็จะมีแนวข้อสอบอะไรต่างๆ หรือว่าพาทำข้อสอบในส่วนของการสอบราชการนะครับ ดังนั้นคือถ้าใครกำลังสอบราชการอยู่นะครับ ก็ฝากติดตามเพจพ่อใหญ่วาพาสอบด้วยนะครับ